สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tasanook24 ช่องที่พาทุกคนเจาะลึกชีวิตจริงของคนดังที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับนานาไรบีนาดาราสาวชื่อดังผู้ที่เริ่มต้นจากดีเจสาวใต้บ้านเกิดสู่การเป็นนักแข่งรถหญิงระดับท็อปของประเทศไทย และผู้ก่อตั้งธุรกิจร้านตัดผมชายชื่อดัง NeverSayCutz ที่ขยายไปกว่า สามสิบ สาขาแต่ชีวิตของเธอไม่ได้สวยงามเพียงอย่างเดียวเพราะล่าสุดเธอกำลังเผชิญกับคดีฉ้อโกงประชาชนมูลค่า สี่ร้อย ล้านบาท เรื่องราวชีวิตของนานาเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจความท้าทาย และบทเรียนชีวิตที่คุณจะได้เห็นทั้งความเข้มแข็งการต่อสู้ และการตัดสินใจที่สำคัญในทุกช่วงชีวิตของเธอวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับทุกมิติของชีวิตนานาตั้งแต่เส้นทางอาชีพชีวิตส่วนตัวความรักธุรกิจและการวางแผนทางการเงินจนถึงช่วงเวลาที่เธอกำลังเผชิญความท้าทายครั้งใหญ่ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาร่วมสำรวจชีวิตจริงของผู้หญิงที่หลายคนเรียกว่าตัวแม่ในวงการบันเทิงไทยแต่เบื้องหลังกลับมีเรื่องราวซ่อนอยู่มากมาย เมื่อพูดถึงชื่อนานาไรบีนาหลายคนอาจจะคิดถึงเพียงภาพของดาราสาวสวย ในวงการบันเทิงแต่เบื้องหลังรอยยิ้ม และแฟชั่นอันเป็นประกายมีเรื่องราวชีวิตที่เต็มไปด้วยความพยายามและความเข้มแข็งที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน นานาเริ่มต้นจากดีเจสาวใต้บ้านเกิดที่สงขลาที่คลื่นฮอตเวฟ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม ก่อนจะย้ายเข้ากรุงเทพเพื่อทำงานที่แฟตเรดิโอ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า และ Virgin Hits เก้าสิบห้าจุดห้า เส้นทางอาชีพของเธอไม่ได้จำกัดอยู่แค่ไมค์และเพลงแต่ยังรวมถึงสนามแข่งรถเธอคือหนึ่งในนักแข่งรถหญิงระดับท็อปของไทยเคยคว้าอันดับ หนึ่งถึงสาม หลายสนามให้กับโตโยต้าทีไทยแลนด์และติดท็อป สิบ นักแข่งรถยนต์ความเร็วสูงของไทยในช่วงปี สองพันแปด สองพันสิบ นอกจากเรื่องงานนานายังเป็นคน introvert จริงจังชอบอยู่บ้านดูหนังฟังเพลงคนเดียวและต้องใช้พลังงานมหาศาลทุกครั้งที่เข้าสังคมทำให้เราเห็นว่าเบื้องหลังภาพลักษณ์ของเธอที่โดดเด่นในวงการบันเทิงมีความละเอียดอ่อนและการจัดการชีวิตที่รอบคอบอยู่เสมอ เส้นทางรักของนานาก็ไม่ธรรมดาเธอเคยอกหักอย่างหนัก หลังเลิกกับแฟนเก่าที่คบกันถึงเจ็ดปีแต่เรื่องราวนี้กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้เธอแข็งแรงขึ้นจนพบกับเวคู่ชีวิตคนปัจจุบันซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวอบอุ่นและบทเรียนชีวิตที่ลึกซึ้ง เรื่องราวของนานาไม่เพียงแค่ความสำเร็จในงานและธุรกิจแต่ยังสะท้อนถึงวินัยการวางแผนการเงินและการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตที่ทำให้เธอสามารถสร้างครอบครัวและธุรกิจที่มั่นคงได้แม้จะเผชิญกับความท้าทายใหญ่ครั้งล่าสุดคือการถูกจับกุมคดีฉ้อโกงประชาชนมูลค่า สี่ร้อย ล้านบาท นี่คือเรื่องราวชีวิตที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังชื่อเสียงและความสวยงามของนานาไรบีนาผู้หญิงคนหนึ่งที่ทั้งเก่งแข็งแรงและมีหัวใจที่ใส่ใจทั้งครอบครัวเพื่อนและตัวเอง เส้นทางอาชีพของนานาไรบีนาเป็นตัวอย่างของความหลากหลาย และความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงเธอเริ่มต้น จากดีเจสาวใต้บ้านเกิด จังหวัดสงขลาที่คลื่นฮอตเวฟ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม การเป็นดีเจไม่ใช่เรื่องง่ายในสมัยนั้น แต่เธอใช้ความสามารถในการสื่อสาร และพลังงานที่มีอยู่เต็มเปี่ยม จนได้รับโอกาสย้ายเข้ากรุงเทพทำงานที่แฟตเรดิโอ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า และเวอร์จินฮิส เก้าสิบห้าจุดห้า แต่เส้นทางอาชีพของนานาไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ไมค์และเพลงเธอยังเป็นนักแข่งรถหญิงระดับท็อปของไทย ตั้งแต่อายุเพียง ยี่สิบสอง ปีเคยคว้าอันดับ หนึ่งถึงสาม หลายสนามให้กับโตโยต้าทีมไทยแลนด์ และติดอันดับท็อป สิบ นักแข่งรถความเร็วสูงของไทยในช่วงปี สองพันแปด สองพันสิบ การก้าวเข้าสู่สนามแข่งรถหญิงไม่ใช่เรื่องง่ายในวงการที่ผู้ชายเป็นหลัก แต่เธอพิสูจน์ให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความกล้าเผชิญหน้ากับความท้าทาย การทดลองทำสิ่งใหม่ๆ และออกจาก comfort zone จะเปิดโอกาสในการเติบโต การทำงานหนักและมุ่งมั่นในหลายด้านสามารถสร้างความเชื่อมั่นและความสำเร็จในอนาคต ชีวิตส่วนตัวของนานาเต็มไปด้วยความละเอียดอ่อนเธอเป็น introvert หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชอบอยู่บ้าน เงียบๆดูหนังฟังเพลงคนเดียว และต้องใช้พลังงานมหาศาลทุกครั้งที่เข้าสังคม นั่นแสดงให้เห็นว่าเบื้องหลังภาพลักษณ์ที่โดดเด่นในวงการบันเทิงมีความรอบคอบ และการจัดการชีวิตที่เป็นระบบ เรื่องรักของนานาไม่ธรรมดาเธอเคยอกหักหนัก หลังเลิกกับแฟนเก่าที่คบกัน ถึงเจ็ดปีทำให้ตัดสินใจไปบวชชีพ รามเก้าวันถือศีลแปดและตัดขาดโลกภายนอกนี่เป็นช่วงเวลาที่ทำให้เธอแข็งแรงและเข้าใจตัวเองมากขึ้น ต่อมาเธอได้พบกับเวที่ Virgin Hits และเป็นฝ่ายเดินหน้าจีบเองจนในที่สุดเวก็ยอมใจอ่อนและกลายเป็นคู่ชีวิต การเผชิญกับความเจ็บปวดช่วยสร้างความเข้มแข็งทางใจ การเข้าใจตัวเองและจัดการอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญต่อความสัมพันธ์และชีวิต นอกจากงานบันเทิงนานาเป็นนักธุรกิจตัวจริงเธอเป็นผู้ก่อตั้ง NeverSayCutz ร้านตัดผมชายชื่อดัง ตั้งแต่คิดชื่อคอนเซปต์โลโก้ และเลือกทำเลสาขาแรก ด้วยตัวเองการใช้เงินเก็บส่วนตัวเมื่อปี สองพันสิบหก เพื่อเริ่มธุรกิจ และขยายสาขาไปกว่า สามสิบ สาขาทั่วประเทศ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความกล้าและการวางแผนเชิงกลยุทธ์ ชื่อของลูกแฝดบีน่าและบรูคลิน ก็มีความหมายลึกซึ้งบ่งบอกถึงความใส่ใจในรายละเอียดและความรักในการสร้างสรรค์ชีวิตครอบครัว การวางแผนและคิดเชิงกลยุทธ์เป็นกุญแจสู่ความสำเร็จทางธุรกิจ การลงทุนด้วยเงินและความคิดสร้างสรรค์ส่วนตัวสร้างโอกาสเติบโต นานาและเวมีการวางกติกาการเงินชัดเจน แยกบัญชีส่วนตัวแต่รวมค่าใช้จ่ายลูก และบ้านเธอมีวินัยการเงินสูง ตั้งแต่เด็กแบ่งเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ออม และลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ในกลุ่มเพื่อนสนิทนานายังทำหน้าที่เป็นกาวใจ คอยประสานความสัมพันธ์และแก้ไขดราม่าทำให้เห็นว่าเธอไม่เพียงแค่เก่งเรื่องงานแต่ยังเป็นคนจัดการชีวิตได้ดีและมีความรับผิดชอบต่อคนรอบตัว การจัดการเงินส่วนตัวและวางแผนการเงินตั้งแต่เด็กช่วยสร้างความมั่นคงในอนาคต การช่วยเหลือและประสานความสัมพันธ์ในสังคมเป็นทักษะสำคัญในการสร้างเครือข่ายและชีวิตที่สมดุล ล่าสุดนานากำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ หลังถูกจับกุมในคดีฉ้อโกงประชาชนมูลค่า สี่ร้อย ล้านบาท เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นทั้งด้านสว่างและด้านท้าทายของชีวิตคนดังความสำเร็จ ไม่ใช่ตัวกำหนดความสุขเพียงอย่างเดียว แต่การจัดการชีวิต และการเตรียมพร้อมต่อวิกฤตต่างหากที่สำคัญ เรื่องราวของนานาเป็นบทเรียนให้กับทุกคนว่าแม้ชีวิตจะสวยงามแค่ไหน ต้องมีความรอบคอบวางแผนการเงิน และรักษาความสัมพันธ์ที่สำคัญ พร้อมรับมือกับความท้าทายอย่างมีสติ ชีวิตคนดังไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกคนต้องเผชิญกับความท้าทาย การวางแผนการรับมือกับวิกฤตและการรักษาความสัมพันธ์เป็นกุญแจสำคัญในชีวิต และนี่คือเรื่องราวชีวิตของนานาไรบีนาผู้หญิงที่หลายคนเรียกว่าตัวแม่ ในวงการบันเทิงไทย แต่เบื้องหลังชื่อเสียงและความสวยงามคือเรื่องราวของความมุ่งมั่นความเข้มแข็งและบทเรียนชีวิตที่ลึกซึ้งตั้งแต่การเริ่มต้นอาชีพ ในฐานะดีเจใต้บ้านเกิดการก้าวเข้าสู่สนามแข่งรถหญิงระดับท็อปการสร้างธุรกิจ NeverSayCutz ไปจนถึงการวางแผนชีวิตและการเงินที่รอบคอบ เรื่องราวของนานาสอนให้เรารู้ว่าความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆทุกเส้นทางเต็มไปด้วยความท้าทายและบทเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความรักหรือการเงินการเข้าใจตัวเองวางแผนและเตรียมพร้อมต่อความเปลี่ยนแปลงคือกุญแจสำคัญของชีวิต ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวเชิงลึกแบบนี้และอยากรู้จักชีวิตจริงของคนดังที่หลายคนอาจไม่เคยเห็นอย่าลืมกดติดตามช่อง Tasanook ยี่สิบสี่ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจและบทเรียนชีวิตครั้งต่อไป นอกจากนี้แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆและครอบครัวของคุณเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตที่น่าสนใจเช่นกัน จำไว้ครับชีวิตไม่ได้มีสูตรสำเร็จแต่การเรียนรู้จากเรื่องราวของคนอื่น จะช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรคได้เร็วขึ้น